นี่น้องชมพู่
หัวปลาก็งามโหลด
ความนอนอ่ะตอนเนี้ย
น้ำชู่
เป็นโสดก็งามเลย
นี่คนสวยวันนี้เรามาเดินตลาด สูงเนินนะ น้องปันปันสวยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงคือน้องปันปัน <laughs> ถ้าไม่สวยไม่ให้เข้ากล้อง นี่คือ นี่ครับ บรรยากาศครับผม ตลาดสูงเนินครับซื้อของไว้ทำบุญนะ สามสาว
ไปไหนต่อเราไปไหนดีนี่ตอนนี้เราไปไปเราค่ะไป
ครับผมนะ
ไปห้างมาใหญ่
เดินตาม บรรยากาศครับ เข้ามาดูสามสาวครับ ซื้อน้ำซื้ออะไรฮะ ซื้อน้ำ
จักบาท
อ่า
เอาให้น้องกินเลยสองถุงให้น้องกินตอนนี้เลย
อ่า อ่าสูตรสายยายทำให้เยอะเพลงจะออก อืม ช้างครับผม เอาเจอช้างด้วย
สองถุงแล้วใช่ไหมคะ
โอเคครับ บรรยากาศ <laughs> เดี๋ยวก่อน โอเคครับ ซื้อน้ำฮะ
น้ำมัน
สี่ห้า โอเคครับบรรยากาศ นี่คนสวย อีกหนึ่งคน โอเคคนสวยอีกหนึ่งคน โอเคครับ สวัสดีครับขอครับผม นี่ครับ
หยาดน้ำเพิ่นเอามาย่าหยาดน้ำอยู่ไส เอาที่หยาดน้ำเอาตรงไหนอะคะ
เอาที่ขวดน้ำมา สามอันสี่อัน สี่อันสี่อัน
หยิบเอาเลยอันนึง
นี่ครับบรรยากาศ นะ
นั่งลงดี
ครับ ครับผมครับเจ้านาย
ๆเราไม่ได้ออกจาก
วันนี้ได้มาทำบุญร่วมกันน้องปันปันสวัสดีจ้า
คุณเจ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวไหว้พระพร้อมกันค่ะพร้อมแล้วค่ะ
สาธุสาธุ สาธุ
อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเช มิ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเช มิ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเช อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นี่คุณถวายไหมคะ
ถวายครับผม อ่ะขอบคุณครับ อ๋อตั้งกล้องไหนถ่ายให้กล้องมา ตั้งไว้เลย วิดีโอหรือเป็นเป็นรูป
อืมอืม
ฮะ
เป็นรูปภาพก็ได้ครับ
เป็นรูปนะ
อ่า
ขวางหรือตรง
เอาตรง
บรรยากาศครับผม อ่ะ ไม่รู้ถ่ายได้ดีป่ะไม่รู้จับมันไม่ถนัดเท่าไหร่ <laughs> สวัสดีครับมกทายกนะเนี่ย มกทายกประจำวัดใช่ไหมเก่งมากเลยยังสาวอยู่เลย นี่เขาเรียกว่าเข้าถึงธรรมะ นะ สุดยอดเลยได้บุญตั้งแต่เป็นสาวเลยอะ
นี่พวกหนูเป็น
อืมเก่งเนอะ
เป็นหมอลำสาว
สวดได้เนี่ยผมว่าเก่งนะทยาย
หมอลำวงดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่า
โอ้ นี่มางานอะไรเนี่ย
อันมางานหมอลำนี่ค่ะขึ้นนี่ล่ะ
ที่มีคืนนี้อะ
ค่ะสวัสดี
ครับผมมาคืนนี้
ค่ะ วันนี้ก็ว่าจะไปอยู่
อ่าได้ สวัสดีครับ
มาได้ทายจากได้บอก
นาบุญด้วย นะคะวันนี้มาทำบุญ
ยังไม่ได้นอนรอไปไปไผ่ ใช่ไหม
สามสาวครับมาทำบุญนะวันนี้แฟนคลับ เอฟ ซี ครับผม สาธุขอให้ได้บุญดังๆปังๆทั้งสามคนนะ
ค่ะ
หลวงพ่อ ขอให้หลวงพ่อสาธุสาธุ คุณมาหลวงพ่อขอให้ผมสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องการขายอะไรขอให้ขายได้ ต้องการอะไรขอให้สมความปรารถนาสาธุ
หนูกลัวไม่ทัน
ค่ะวัดนี้สายค่ะจะมาประมาณสองโมงค่ะ
หนูก็เลยไม่ได้ซื้อกับข้าวมากลัวไม่ทันไง
ก็ยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่เมื่อคืนอะ
พระที่นี่
ค่ะ
ขับรถมาจากกรุงเทพอะ
พระที่นี่ฉัน ฉันกี่โมง
สองโมงค่ะท่านท่านขึ้นสองโมง
อ๋อขึ้น
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าบางคนเขาเลิกงาน
อ่า
เลิกงานแล้วช้าก็เลย
อันนี้คือผมกลับได้เลยหรือเปล่า
ไม่มีหรอก
จะมีวัดเดียวที่
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้เราถวายเสร็จเราต้องต้องรอสวดใช่ไหม
ขึ้นขึ้นขึ้นสองโมง รอรอให้ท่านรับ
ก็รอ ก็ดีเหมือน
นานไหมนานไหม
รอรับพรค่ะ
กัน
นานไหม
ไม่นานค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านพิจารณาอาหารมาก็มาให้พร
ท่าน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 ทานก่อนหรือว่ายังไง
ให้พรก่อนค่ะ
ให้พรก่อนแล้วก็กรวดน้ำเลย
แล้วเราก็เสร็จค่ะเสร็จแล้วเราท่านก็รอท่านกลับ
โอเค โอเค เดี๋ยวให้พรก็กรวดน้ำเลย
จ้า
ก็ขอให้บุญกุศลนะ
สาธุคอยเพลงดังๆเด้อ
ให้น้องสายใย น้องชมพู่น้องวันปัน
อัดเพลงมาใหม่อีก
ดังตลอดกาลงามตลอดปีโชคลาภวาสนาโรคภัยอย่ามีปัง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 สาธุ นี่เขาเป็นศิลปินไง
ค่ะ
ศิลปินนะ ก็โอเคนี่ครับ
ใช่เลยค่ะศิลปิน
คน
นี่น้องเขาก็เป็นศิลปินรถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ด
สามคน เอ่อ
นั้นก็น้องปันปัน
อันนั้นก็นางเอกปันปัน
นางเอกสาวน้อยร้อง
สาวน้อย
อ่า
เพลงแก้บอสโจยมนิน
อ่าจบแบบเท่
จบแบบเท่ๆแล้วก็มีผลงานเพลงใหม่ออกมา
ๆออกมากำลังจะออก
แอน เพลงใหม่หนูก็กำลังอัด
ยืนเขาแม่นอ้าย อ่า
อ๋อ
มาแสดงอยู่ตรงเนี้ยก็เลยพากันแบบอยากทำบุญ
ทำบุญนะ
ค่ะ
อนุโมทนาสาธุ
อืม
สาธุค่ะ
อืมโอเคนะครับ
บุญรักษา
ขอบคุณที่เข้ามาดู คลิปนี้ก็ขอให้สิ่งที่ทำบุญวันนี้ขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเอ่อโชคดีทุกท่าน มีความสุขทุกคน ติดตามป๋ามดอยู่ยาวเพลิน Official สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะ
ช่วยปิดคลิปให้หน่อยเนี่ยอีกนาทีนึง
หืม
ช่วยปิดคลิปให้หน่อย ก็ขาดนิดหน่อย ก็โอเคนะวันนี้เรามาเล่นที่อำเภอสูงเนินโคราชใช่ไหม
ปิดคลิป แอนค่ะ
ครับผม ส่งงานด้วยว่าไง
อันโหลดคลิป
คลิปที่ถ่ายไว้เหรอ
แม่นแล้วจ้ะ
โอเคครับแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามป๋ามดอยู่ยาวมาต่ออีกสักนิดนะครับขอบคุณมากครับคุณสุ
อืม วันนี้เรา มื้อแลงนี้เราไปพ้อกันอยู่วัดสองคอน
ว่าไง สองคน
วัด วัดสองคอน
อืม
ตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินโคราชด้วยพี่น้อง
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณสุครับ
เราไปทำบุญกันมาเราก็มานั่งเซาเมื่อยแล้วก็จะไปนอนแล้วนะคะ
ครับโอเคครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ